ทีนี้นะครับ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ template ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับรูปปรับอะไรได้เลยนะครับ ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนครับ make sure คำว่าอัตราส่วนข้างล่าง ตรงนี้เห็นไหมครับตัวที่ผมกดกดแล้วมันจางลงนะครับกดอัตราส่วนข้างล่างจะขึ้นแบบนี้ ให้เรา make sure ว่าเป็น 1 ต่อ 1 นะครับ ให้เลือกเป็น 1 ต่อ 1 ตรงนี้ไปเลยนะครับ อันแรกนะครับที่เป็นรูป IG อะครับ ภาพในมือถือนะครับผม ผมจัดองค์ประกอบนิดนึงนะครับ 2 รูปนี้นะครับ โอเค โอเค ผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเรากดลงไปในภาพไหนเนี่ย มันจะมีกรอบสีฟ้าๆขึ้นนะครับ สีเขียวๆขึ้นนะครับสมมุติผมกดเข้าไปที่ภาพบนข้างบนนะครับ ภาพใหญ่ มันจะมีลูกศรขึ้นลงเล็กๆนะครับ เราสามารถกดค้างแล้วลากลงมาเพื่อปรับ layout อีกก็ได้นะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมในการจัดองค์ประกอบตามที่เราคิดว่าสวยงามนะครับผม หรือตามที่เราคิดว่าโอเคได้เลยนะครับผมของผมเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอเลื่อนเลื่อนอีกนิดนึงนะครับ เลื่อนมาประมาณนี้ เห็นไหมโอเค เวลาจะคลิกอะไร เวลาจะเลื่อนอะไรให้คลิกตรงนั้นก่อนนะครับหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้ผมจะเอาคำว่ายอดขายขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วถล่มทลายเนี่ยก็อยู่ข้างล่างประมาณนี้ โอเค โอเคครับ